กราบนมัสการครับ
นมัสการ
เอาเป็นนมัสการเนาะ
นมัสการ
นมัสการน้ำกันนี่ละ มาหลายช่อง
เดี๋ยวจะเรื่องพร จังใดเนาะบัดนี้
คือหลายแถวเตียง
หลายแถว
หลายแท้
17412
ตกนิดเดียวเองอาจารย์เอ้ยเกือบสามตัวแตกแล้ว
เกือบเนาะ วิดน้อยนึงเนาะ แต่ว่าเพิ่น ว่าหันเพิ่นซื้ออาตมาให้63แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นซื้อขึ้น แต้มหนึงลดแต้มหนึงเพิ่นก็ถือได้ล่ะ
แม่
ถืออยู่
แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์เขาเด้อาจารย์
แม่นบ่
ครับ73เลยเด้
น้ำมนต์
73
ครับอยู่นั่นที่พวกผมไปเบิ่งแต่ว่า
แม่นได้73ติ
ครับ
2723เอ้ย327
ครับ ถ้าเพิ่นไป
ว่าเดี๋ยวน้ำมนต์บ่เฮ็ดซ้ำ
เพราะว่าคนเบิ่งคลิปเพิ่นอาจจะเบิ่งไอ้องค์น้ำมนต์
แม่นอยู่บ้านจอกเปี้ยเพิ่นก็ถือ
ครับเพิ่นก็เลย
ย้อนอยู่ส่งไปให้เพิ่นนะเพิ่นกลับบ้านเพิ่นซื้อ73
ค่ะ
72
เพราะว่าของอาจารย์ให้63
63เนาะ
ครับ
อีกแต้ม
63
เข่งๆเลย
27
กับ27
กับ27
หมูซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ
แต่ว่ามันก็มีขึ้นมีลงเนาะ
ครับ
น้ำวิ่งเดี๋ยวแต่ผู้สลาด
วิ่งทีเดียว2วันเนาะจับคู่ให้ฟันธง27
นี่นะ ขัดจับเอาคือสูตร92นี่คุณโยม เด้อที่ผ่านมาเด้อ นี่น่ะมันได้3กับ7เด้ตอนนั้นมันได้92ที่โยมมาทายนะ9กับ2เด้เนี่ยอันนี้มันมาเนี่ย2กับ7นี่ก็3กับ7นี่นะ7มันมาเบิดเลยว่างั้นเนี่ยที่สูตรที่ได้ให้ไป92
แม่นแต่ว่าอาจารย์จับ72
คือจับผิดอันนี้จับ7 73บ่เอา
ครับ
งวดนี้เด้อบัดนี้
งวดนี้
งวดนี้
นี่เอาให้เบิ่งนี่
มันคือหลายแท้ละอาจารย์
มาสิเห็นเนาะ
เขียนไม่ได้เพียง
ให้โยมเขียนเอาเดี๋ยวสิ
ครับ
ให้
วันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณอีกวันมาค่ะ
สูตรเอาเป็นสูตรคำนวณแล้วล่ะมันจังมาตรฐานดี
มีหลาย
อาจารย์นิมิตฝันมาค่ะ
เลขฝันบ่มีดอกเอาเลขคำนวณเลยล่ะเลขน้ำมนต์ก็บ่ได้
นิมิตฝันเนาะค่ะน้ำมนต์ก็บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
บ่เฮ็ด ว่าเอา แต่ว่าก็ปล่อยไปให้โยมหมดแล้วล่ะเพิ่นไปหาซื้อหมดแล้วบ่มีซ้ำเลขตัวนี้ว่าซั่นเด้ ปล่อยได้3มื้อ เลขออกก็ปล่อยไปเลย3มื้อ ปล่อย58ตัวเดียว
58ตัวเดียว
เออเขียนเอาวิ่ง8เด้อเอาเขียน
8
วิ่ง8
58วิ่ง8
8วิ่ง8
ขึ้นเทิงลงลุม
บนล่างเหรอครับ
เนี่ย
เอาขึ้นเทิงลงลุมไหม
ล่างบนเลยให้ตัวเดียวเข่งๆเลย
58ตัวเดียวกันแขนนี่บ่ครับ
ครับ
ลักลอยว่ามีบ่ครับตัว
158 3ตัว
นั่น
158
3ตัว158
58
ฟังชัด
ฟังชัด
เออนั่นแหละ158เด้อคุณโยม
ครับ
ๆฟังชัด
3ตัว158
นั่นล่ะ
วิ่ง8ปฏิ
วิ่ง8นี่ล่ะ
วิ่ง8
บ่ให้หลายตัวเด้อให้ซ้ำนี่ล่ะ
ๆให้สามีอาจารย์บอกว่า
พิจารณาเอา
เดี๋ยวเขียนแล้วก่อนเด้อค่อยเบิ่งเทียเดียวพี่น้อง
เบิ่งเทื่อเดียว
เนาะครับเนาะ
วิ่ง
เด้อครับเด้อ
เพราะว่าเลข เดี๋ยวคุณโยม
ครับ
นี่เด้อ
ใช่ครับให้เบิ่งสูตรเต็มนะครับอาจารย์
สูตรเต็มนี่มัน
สูตรเต็มงวดนี้นะ
บอกวงไว้หมดนะสูตรใดมันมีแต่8มานะ8 8 8ที่วงไว้นี่คัดคิดออกมาแล้ว
อันนี้คือมี6ครับนี่ก็6นี่ก็6
6ก็ได้แต่ว่าบ่มัก6งวดนี้
นั่นนั่นแล้ว
ที่มันเคยมาน่ะนะ
งวดก็ว่ามัก3มา3มานี่
สามมาแต่ว่าเขียนลงไว้อยู่นี่วงไว้ว่า61คัดไว้อยู่นะแต่ว่าอาตมาบ่ให้นะ
ก็นั่นดิ
<laughs> เนี่ย6นี่
อันนี้กับ8
6กับ8นี่
สูตรนี้กับ8สูตรนี้กับ8
เออถ้ามันมากับมา
สูตรนี้กับ8
ถ้ามันมากับมา8 1ไปจังซั่น8คือตัวยืนเลยเด้อผู้ใดบ่ซื้อเลขติด8นี่บ่ได้เงินงวด
เบิ่งทางนี้เฮาบัดนี้
ซื้อเลขไหน
ขออนุญาตหัวเขาอาจารย์เด้อ
บ่ติด8นะ
บ่ติด8อ๋อ
ถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่ติด8นี่บ่ได้เงินงวดนี่
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน
8มาแท้
ซื้อเลขบ่ติด8บ่ได้
เผลอๆสิมา88นี่เขียนไว้นี่
มี88
เอาพี่น้องก็ไปตัดเอาน้ำเด้อนี่158
เขียน 88
อาจารย์บอกว่าคันนั้นบ่ซื้อเลขติดหยังก่อค่ะ
ติด8จ้ะ
คัน
บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
คันซื้อเลขบ่ติด8บ่ได้เงินเนาะ
แม่นจ้ะ
แสดงว่ามันล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับ
ล้านเดี๋ยวที่เพราะมันชน8หลายสูตรนะ1 2 3 4 5สูตรพูดอะคันบ่มานี่
ชน5 5
บ่สันฮอดเขาอีหลีคัน8บ่มา
บาทนี่
เอาว่าบ่สันว่าเขาจักมือครับ
เออ
บ่สันเขาจักมือ
เครื่องมือ
เครื่องมือ
บ่ขันเขาเว้น
บ่เล่นบ่เล่น
บ่สันเขาแรง
ปกติก็บ่สันอยู่แล้ว
ปกติว่าสันเพี้ยนอยู่แล้วนะ
สันแต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะอาจารย์บ่สันเขา
นี่ได้จับตานี่หกนี่เพราะว่ามันมาตลอดได้สูตรนี่แต่ว่า
เว้าเล่นเด้อพี่น้องม่วนๆแต่ว่าตัวเลขก็ตามนี้เนาะ
สอง งวดที่ผ่านมา
เนี่ย
นี่
งวดที่ผ่านมา
จับตา6
3 3มาแต่ว่าจับ 3
นี่นะ 3กับ2เด้นี่นะ
ครับ
เราก็เบิ้ล7นี่นะเบิ้ล7นี่มันเข้าเต็มๆเลยล่ะ
ครับ
แล้วก็งวดที่มานี่
ขอใหญ่จัง
นี่6กับ8 1กับ6นี่สงสัยหลังจาก6กับที่มาสุดเดี๋ยวมันเบิ้ล6เนาะแม่นบ่ชน6ชน8หลายนะ
คือสูตรใดออกมาก็มีแต่8
แม่น
88
เขียน68ใส่
เขียน68ใส่น้ำแหน่มันเลขบ่หลายหางหรอกเนาะ
68
เพราะว่าก็
เอาเขียน68น้ำแหน่
ซื้อคืนมันก็เป็น68
ก็68
แม่น
แต่ว่าโยมเพิ่น
88ดิ
อาตมาให้63เนาะเพิ่นก็ซื้อลง53แม่นบ่งวดว่าหั่น53แล้วก็ซื้อขึ้นแม่น73แม่นบ่เป๊ะเลย
อ๋อเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลง
เนี่ยมีคำนวณด้วยกันเดี๋ยวนี่เด้อาตมาว่าขี้ก็ขี้บ่มานำกันตัด73ออกนี่นะเขียนไว้นี่นะ
ครับ
นี่นะเห็นบ่นี่หลักฐานมีให้เบิ่งเลยนี่
ค่ะ
ตัดออกเด้นี่เด็กบ่แม่นเลขเข้าเด้ว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
แต่ตัด73ออก <laughs> ขี้ก็ขี้บ่มานำกันแท้วะ
วันนี้ตัดตัวใด
บัดนี้มาออกขี้ก็ขี้ติ
วันนี้ตัด6
งานนี้ ที่จับคู่อาจารย์ตัดตัวใดออกค่ะ
จับคู่
ค่ะ ที่จับคู่ตัดคู่ในออก
นี่ดิ
59
เลขว่ามีอยู่สี่หางเองนี่
มีสี่หาง
มี58มี84มี16มี 59
อ๋อถ้าเต็มสูตรมันจะมี
ถ้าเต็มสิมีอยู่จักหางอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวเต็มสูตร
อ่ะเต็ม
เอาเขียนเต็มสูตรให้เพิ่นนำแหน่ก็ซั่น
เพื่อเพิ่น
เต็มสูตรมีตัวใดนะคะ
มี58
58
มี84 16 59กัน88
กัน88
84
ครับ
เอา
16
ให้เบิ่งนำแหน่เด้อบ่ได้เขียน
59แล้วก็กัน88
ครับโยมแม่ว่าหั่นถ้ามันออก พื้นที่มันซื้อที่มานั่งไอ้ใส่ชุดขาวนะแม่ขาวนั่นน่ะ
ครับ
ถ้ามันออก863ว่าหั่นน่ะเราสิจ้างหมอลำมาว่าซั่นเด้ มันบ่ออกเราซื้อหมดตั้ง
ค่ะ
มาบัดนี้ให้เบิ่งนำแหน่
ซื้อเลขหมดตั้งหลายหมื่นน่ะคุณบอกน่ะ
อ่ะได้บอก
873ซะเนาะ
เออผิดแต้มเดียวอาจารย์
เต็มนะแคปหน้าจอเลยครับ
มีเต็มสูตรนำเด้อนี่อยู่ในนี่
เต็มสูตรน้ำเจ๊วงกลมเลยไม่หน่อยอ่ะเต็มสูตรเต็ม
บังบ่
เต็มสูตรแต่นี่ที่
เอ้ยไม่ใช่
ข้างบนก็พระอาจารย์
นี่เด้อนี่ล่ะ
แล้ว
สายวิ่งบ่พลาดแท้อาตมาว่าบ่พลาดหรอก
8มามาบ่กินฮอดเข่าแล้วว่าบ่สันฮอดเข่า
บ่ซั่นเขา
แปดมาจังไดก็มา
กันเป็ดบ่มา
เพราะว่าเคยเฮ็ดแล้วมันสูตรมันได้เลขจังซี่นะเลขตัวเดียวออกมาชนกันนี่คือว่ามาแท้ได้แปด
เอาละแคปพี่น้องท้ายโดนบ่ได้
เอาผู้ใดซื้อเลขบ่ติดแปดนี่บ่ได้มากระตัง
ซื้อเลข
ซื้อเลขบ่ติดแปด
มากระตัง
บ่ได้มากระตังบ่ได้เงิน
เป็ดบ่มาแล้วอาจารย์อดเขา
มาเนาะค่ะ
ฉันมาม่าเด้อตอนเช้า
ได้แต่เจตังเอามาพี่น้องอ๋อพามาเบิ่งสมุนไพรเนาะเดี๋ยวก็อธิบายให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงโอ้นี่สมุนไพรไทยแท้
58
เอามาต้มเนาะ
คือ158
ครับสำหรับตัวเลขก็ตามนั้นเด้อครับเด้อเพราะว่า อาจารย์ก็บ่ได้ให้หลายโตเนาะแต่ทางแอดมินก็ อยากได้ว่าเต็มสูตรนี่มันมีกี่หางเนาะครับก็มีแค่6หางเองนะครับ แต่ว่าตัวมักตัวที่อาจารย์บอกอีหลีนั่นอาจารย์บอกว่าอยากบอกตัวเดียวคือ58เท่านั้นนะครับ58 85แค่นั้นวิ่ง8นะครับ ถ้าพี่น้อง มีตัวเลข ตัวอื่นนะครับก็เอามาใส่กับ8ก็ได้เป็นตัวเลขที่ มักเนาะครับก็แต่8นี่เอาเป็นตัวยืนไว้เลยเนาะครับแล้วก็ตัววิ่งนี่อาจารย์มั่นใจนะครับ อาจารย์บอกว่า ถ้าบ่มี8นี่ สิบ่สันเขา เราว่าเนาะ ก็ เราก็สิมั่นใจเนาะ แต่ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องถ้า มันบ่ถูกหรือจังใดก็บ่ว่ากันก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับทางช่องก็นำเสนอให้อาจารย์เราก็มีสูตรเราก็เฮ็ดให้เนาะครับมาหาเราก็บอกนะครับ หลายๆท่าน FC หลายๆคนก็ ที่อยู่ใกล้ เพิ่นก็มาเอาตัวเลขไปแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็มีเนาะอาจารย์ก็ให้ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนี่58เนาะ อ่ะครับพี่น้องสำหรับท่าน ผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ทีมงานเข้ามาหลายนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมนะครับก็ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ